ดีค่ะ มื้อนี้ พาขี่มอเตอร์ไซค์ค่ะพ่วงข้างซาเล้งจ้ะซาเล้งพ่วงข้างนะคะ มาที่ฝายราษีไศลหรือว่าเขื่อนราษีไศลหาดทรายมูลคู่บ้านลิงบ้านบ้านคู่เมือง ดงภูดินลือเรื่องเมืองแห่งบั้งไฟแสนดินแดนหอมแดงแหล่งหมูหันรสดีฝายราศีสุดสวย พร้อมด้วยไข่ไก่งามทำขวัญราษีไศลจ้า นี่เด้อค่ะเด้อเฮาเข้ามาหอดแล้วนะคะ นี่คือเขื่อนราษีไศลจ้ะหรือว่าฝายราษีไศลนั่นล่ะค่ะ บรรยากาศเด้อค่ะ บรรยากาศรอบๆจ้าบรรยากาศรอบๆเราจะขี่มอเตอร์ไซค์นี่ล่ะค่ะ บรรยากาศ 11 นาฬิกากว่าๆค่ะ แดดๆนี่ละจ้ะนี่คือน้ำนะคะน้ำฝาย ประตูฝายไม่ได้เปิด ปิดทุกบาน หัวหัวหัวอย่าเขามาไกลอะไรขอยยาน น้ำนะคะน้ำนี่คือน้ำฝายราษีไศล ฝั่งทางนี้คือฝั่งตะวันตก อันนี้น้ำมาจากโคราชเด้เนาะโคราชสุรินทร์ฝั่งทางนี้น้ำสิเข้าราศีค่ะ อันนี้น้ำจะเข้าราศีแลนไปหาพุ่นล่ะค่ะว่าลินอุบลพุ่นล่ะค่ะ โอ้น้ำก็บ่หลายปานใดดอกค่ะ คนก็บ่มีมาสีดเบ็ดมาหยังมิดอีหลีเลยบาดนี้ดอก โอ้ดอกคูณดอกคูณงามงามค่ะ ดอกคูณสีเหลือง เข้าสู่ฤดูดอกคูณนี่คือด้านนี้นะคะ เนี่ยมีสองทางขึ้นทางลงนะจ๊ะฝั่งนี้คือขายปลานะคะ ขายปลาสดจ้า ปลาสดจ้าปลาสดปลาสดนะคะ เดี๋ยวจ้าบรรยากาศราษีไศลของเฮากะประมาณนี้ล่ะค่ะ บรรยากาศบ้านนอกบ้านนอกนะคะ บ้านนอกเฮากะจังซี่ล่ะค่ะฝายราษีไศล ด้วย สุพรรษาชาแนล ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดทุกอย่างนั่นล่ะค่ะ กดให้ได้เด้อจ้า